สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง 2484 ครับอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชม นี่เลยมีธูปนะครับ ธูป มีดอกไม้ แล้วก็มี น้ำมันเติมตะเกียงนะครับ ผมจะพามารีวิวครับ นี่ครับคือศาลหลักเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับ ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมจุดแรกก็ ใช้ธูป5ดอกนะครับในการกราบไหว้ฟ้าดินครับ 3โอ้ กราบไหว้ศาลเก่าศาลตายายครับธูป3ดอก สาธุตายายปกปักรักษาครับ ตอนนี้ก็ปักธูปเรียบที่ธูปเรียบร้อยนะครับ ใช้ธูป3ดอก หลังจากนั้นก็ ไปอีกจุดหนึ่งครับ มาลำดับที่4ครับที่นี่ ที่4เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น บูชา กราบไหว้เทพรักษาประตูเมืองสิ้น ธูป1ดอกครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีโรเมเทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง ทีปะ รูปะจุปุผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โพธนานัง สารีนัง อุทกังวรัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะสุเมนะจะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม ถวายดอกไม้ธูปเทียนบายศรีเครื่องตั้งสังเวยตามที่ มีเพื่อเป็นการสักการะวันทาพระหลักเมืองและเทพเทวาทั้งหลายขอจงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวเถิดสาธุ ใช้ธูปหนึ่งดอกครับ โอเคกราบเทพรักษาประตู หมึงสิ้นนะครับ แต่ว่าผมข้ามขั้นตอนครับไม่เป็นไรครับ 4แล้วก็มา 5นะครับ5 ขั้นตอนที่5ครับ ก็ไหว้เทพรักษาประตูหมึงสิ้นอีกหนึ่งดอก ทีนี้ก็จะเหลือน้ำมันนะครับกับ พวงมาลัยดอกไม้นะครับ ครับ แล้วเราจะถวายดอกไม้กันก่อนนะครับ อันนี้คือองค์ หลักเมืองครับคุณผู้ชม สาธุ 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 ถวายศาลหลักเมือง งามๆครับ จึ๊บ สาธุครับ คุณผู้ชมครับผมลืม น้ำมันตะเกียง ความจริงเขาต้องให้น้ำมันตะเกียงก่อน เทใส่ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร แล้วเราจะมาให้น้ำมันตะเกียงกัน เป็นน้ำมันพืชนะครับ นี่ครับ เติมน้ำมันครับ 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 แล้วก็เติมน้ำมันครับ ครบครับ ถือว่า ครบนะครับในการไหว้นะครับ ศาลหลักเมืองสุรินทร์นะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาก็สามารถที่จะมาสักการะศาลหลักเมืองนะครับ กราบไหว้บูชาขอพรนะครับขอความ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับความ เจริญรุ่งเรืองนะครับกับชีวิต นะครับการทำงานนะครับชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ มาเที่ยวชมกันได้นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ เช้าวันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็เดินทางกันมาเยอะนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาสุรินทร์แล้วก็ต้องมานะครับก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียงก่อน
จุดที่หนึ่งก็จะเป็นทางจุดที่สอง ไหว้ฟ้าดินไหว้เจ้าพ่อไหว้ตายาย ไหว้ผู้สาประตู
วันนี้ฟ้าสวยครับคุณผู้ชม ฟ้างามฟ้างามเมฆก็สวย อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้มาจากกรุงเทพเหรอครับ
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
มาจากร้อยเอ็ดเนาะครับอ๋อจากร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะ อันนี้สาว
อ๋อมาจากสารคามนะครับเนี่ย
เป็นสาวอีสานจ้ะ
อ๋อครับ
พอดีพ่ออยู่สกลแม่อยู่ยโส
อ๋อครับผมเนี่ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปแห่ดาวค่ะ
อ๋อ
ไปแห่ดาวกันที่บุรีรัมย์ค่ะ
เออที่สกลนคร อ๋อสกลนคร
วันนี้นั่งจากบุรีรัมย์ไป
อ๋อครับนี่แหละนักท่องเที่ยวมา
งงไปหมดเลย